จะใช้เวลากี่ปีจนกว่ากานาโชจะได้บัลลงดอร์ใน FC 25 เริ่มต้นด้วยปีแรกชายที่เบียวโรนัลโดมากที่สุดในโลกมี stat อยู่ที่ 78 และผลงานก็ตาม stat นั่นแหละไม่ได้ดีนัก จบฤดูกาลยิงไป 11 ลูก และบัลลงดอร์ปีนี้ก็ตกเป็นของฮาแลนด์ และในปีต่อมากานาโชมี stat เพิ่มขึ้นเป็น 82 ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เจงยังเก็บไว้อยู่ ถึงจะบอกอย่างนั้นก็เถอะแต่ก็เล่นดีขึ้นทำให้จบฤดูกาลยิงไป 15 ลูก แต่บัลลงดอร์ตกเป็นของเลวานผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ นั่นนายพูดไม่ทันขาดคำถูกขายมาที่บาซ่าไหนว่าเป็นติ่งพี่โตว่ามาบาซ่าได้ไง จบฤดูกาลยิงไป 21 ลูกก็ไม่แปลกหรอกออกจากแมนยูได้ดีทุกคน และในฤดูกาลต่อมากานาโชมี stat อยู่ที่ 89 แล้ว และก็ยิงไปถึง 27 ลูก และต่อมากานาโชได้ย้ายมาที่ PSG ด้วย stat 97 และยิงไป 29 ลูก แต่บัลลงดอร์ตกเป็นของเอ็มปอมแปะและกานาโชก็ได้ย้ายกลับมาที่แมนยูเพื่อเดินตามทางไอดอลของเขาด้วย stat 94 จบฤดูกาลยิงไป 33 ประตู และพาแมนยูได้แชมป์ลีก และก็ได้บัลลงดอร์ในที่สุดด้วยวัย 28 ปี ชีวิตจริงนะรอขอให้ส่งบอลก่อนเถอะ